Civil Law เนี่ยจะประกอบด้วย สี่ หัวข้อคือ หนึ่ง ฮัมมูราบีโค้ดกฎหมายกรีกดู สอง คนคือดาโคกับโซลอน กฎหมายโรมันมี สี่ ยุค เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าแต่ละยุคเนี่ยมันมีชื่ออะไรบ้างนะคะ หัวข้อที่ สี่ ของ Civil Law ก็คือ Romano Germanic หรือเอาจริงๆเนี่ยไอ้คำนี้มันก็คือคำว่า Civil Law นั่นแหละ Romano Germanic ก็คือ Civil Law แต่เมื่อก่อนเขาไม่ได้เรียกว่า Civil Law แต่เขาเรียกว่า Romano Germanic นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูหัวข้อต่อมาคือ Common Law Common Law เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ยุค คือยุคแองโกลแซกซอน ยุคชาวนอร์แมน ยุค Equity แล้วก็ยุคปัจจุบัน จำให้ดีนะ หัวข้อใหญ่ประกอบด้วยหัวข้อย่อยอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเอาไอ้พวกนี้แหละมาเรียงเป็นไทม์ไลน์ ต่อมาสังคมนิยม สังคมนิยมไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร แล้วก็สามารถพูดผ่านแป๊บเดียวได้เลยนะคะ แต่ว่าสังคมนิยมเนี่ยเขาจะเน้นในส่วนของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจแล้วก็การเมือง เดี๋ยวเราค่อยไปว่าในรายละเอียดกันอีกสักอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมา หัวข้อสุดท้ายของเราก็คือศาสนาและประเพณีนิยม ศาสนาอย่างที่บอกก็แบ่งออกเป็นศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพุทธ แล้วก็กฎหมายชาวยิว และเราก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของประเพณีนิยม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราดูแล้วนะว่าหัวข้อใหญ่มีสี่หัวข้อ Civil Law Common Law สังคมนิยม ศาสนาและประเพณีนิยม Common Law ติวเตอร์หลบให้แคปแล้วอ่ะ Civil Law มีอะไรบ้าง Common Law ประกอบด้วยอะไรบ้าง สังคมนิยมไม่มีหัวข้อย่อยอะไรเลย ศาสนามีศาสนาอะไรบ้าง แคปไปนะ พร้อมนะ เดี๋ยวติวเตอร์จะเอาไอหัวข้อย่อยแต่ละอันเนี่ยมาเรียงเป็นไทม์ไลน์แล้วนะ เราเริ่มจากเข้าสู่เนื้อหากันจริงๆแล้วนะ มันผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เราต้องเข้าสู่เนื้อหากันได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไทม์ไลน์ที่เราจะเรียนกันเนี่ยมีทั้งหมดกี่ไทม์ไลน์ แล้วเราจะเริ่มจากอะไร เริ่มจากไหนไปไหน แต่ละไทม์ไลน์มันขึ้นได้ยังไง แล้วมันจบในไทม์ไลน์นั้นได้อย่างไร ไปหาคำตอบกันอ่าไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มา ดูภาพรวมก่อน ไทม์ไลน์ของเรา ไทม์ไลน์ที่หนึ่ง เราจะพูดคุยกันในส่วนของฮัมมูราบีโค้ด ทีนี้พอติวเตอร์เอาหัวข้อย่อยมาเนี่ย เราอาจจะสงสัยแล้วว่าฮัมมูราบีโค้ดเนี่ย มันอยู่ในหัวข้อใหญ่เรื่องอะไร ไปดูเอาที่แคป ไปฝึกดูเอาว่าฮัมมูราบีโค้ดเนี่ย หัวข้อใหญ่ของเราเนี่ย มันคืออะไร โอเคนะ ไปฝึกดูเอาเองนะ เพราะฉะนั้นจะได้เข้าใจในสิ่งที่ติวเตอร์กำลังจะสื่อว่าทำไมติวเตอร์ต้องพาดูหัวข้อใหญ่ก่อน หัวข้อใหญ่ประกอบด้วยหัวข้อย่อยอะไรบ้าง มีหัวข้อย่อยๆอะไรบ้าง ก็เพื่อสิ่งนี้แหละ เราจะได้รู้ว่า อ๋อไทม์ไลน์ที่หนึ่งเนี่ย มันอยู่ใน Civil Law นะ แบบนี้ โอเคเนาะ ต่อมาไทม์ไลน์ที่สองคือเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ไทม์ไลน์ที่สามคือกฎหมายชาวยิว ไทม์ไลน์ที่สี่ระบบกฎหมายโรมันยุคที่หนึ่ง ลองไปดูซิกฎหมายโรมันยุคที่หนึ่งเนี่ย มันอยู่ในส่วนไหน มันอยู่ในหัวข้อใหญ่อันไหน แต่เราพูดแค่ยุคที่หนึ่งก่อนนะ กฎหมายโรมันมีสี่ยุค แต่เราเอายุคที่หนึ่งก่อน หลักตาต่อตาฟันต่อฟัน an eye for an eye and a tooth for a tooth นั่นเองนะคะ หลักง่ายๆตรงนี้เลย ถ้าคุณทำให้เขาเสียหายคุณทำให้ดวงตาเขาหายไปทำให้เขาตาบอดทำให้ดวงตาเขาหายคุณเองก็ต้องตาบอดคุณเองก็ต้องเสียดวงตาไปข้างหนึ่งเหมือนกัน หรือ คนสร้างบ้านสร้างบ้านไม่ดีทำให้บ้านเนี่ยมันหล่นทับลงมาเจ้าของบ้านถึงแก่ความตาย ไอคนสร้างก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตก็เขาตายอ่ะเธอก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตกลับกันทับลูกของเจ้าของบ้านตายลูกของคนสร้างก็ต้องตายเหมือนกันนี่คือหลักตาต่อตาฟันต่อฟัน มีข้อยกเว้นถ้าเป็นกรณีที่ลูกทำร้ายพ่อไม่ได้หมายความว่าพ่อจะทำร้ายคืนได้นะแต่เขามองว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆถ้าลูกทำร้ายพ่อปุ๊บเนี่ยตัดมือทิ้งเลย ตัดมือทิ้งเลยไม่ได้หมายความว่าลูกต่อยพ่อแล้วพ่อจะต่อยคืนไม่ได้ไม่ได้ถ้าเธอต่อยพ่อเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องหยาบช้าไม่ได้เลยตัดมือทิ้งเลยมือข้างไหนต่อยตัดมือข้างนั้นทิ้งเลย และอีกเรื่องนึงที่เป็นข้อยกเว้นจำได้ไหมคนรวยคนรวย คนรวย คนรวยกว่าต่อยคนที่จนกว่า คนจนต่อยคืนได้ไหมไม่ได้แต่จะมีการใช้ ค่า เสียหายแทน นี่ก็คือข้อยกเว้นอีกข้อหนึ่งเช่นเดียวกันเห็นนะนอกจากพ่อทำร้ายลูกจะตัดมือยังมีเรื่องของคนรวยกว่าทำคนที่จนกว่าอยู่ในกฎหมายมหาชนที่เราศึกษากันไปการแบ่งชนชั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ อ่ะก็อันนี้แหละอันนี้คือข้อยกเว้นที่ดอกเตอรให้ไปมีอยู่สองข้อจบ อาญาตาต่อตาฟันต่อฟันอันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะถามง่ายๆเลยหลักตาต่อตาฟันต่อฟันเป็นยังไงเราก็ควรไล่จากพระพระเจ้าฮัมมูราบีเลยมีกฎหมายอะไรแล้วก็มาเน้นย้ำที่ตาต่อตาฟันต่อฟันหลักก็คือคุณทำอะไรให้เขาเสียหายคุณก็ต้องรับสิ่งนั้นกลับมาแต่มีข้อยกเว้นอยู่สองเรื่องลูกทำร้ายร่างกายพ่อกับคนที่รวยกว่าทำคนที่จนกว่า เนาะมีอยู่สองเรื่องที่เป็นข้อยกเว้นนะคะ เอาละเราจบในส่วนของไทม์ไลน์ที่หนึ่ง เป็นไง ทวนกันสักหน่อยไหมทวนกันสักหน่อยไหมไทม์ไลน์ที่หนึ่งของเรากฎหมายของพระเจ้าฮัมมูราบี หลักๆแบ่งสามกฎหมายด้วยกัน ก็คือมหาชนเอกชนแล้วก็อาญามหาชนจะเรื่องของการแบ่งชนชั้นแล้วก็ไปเน้นในเรื่องของการทะเลาะวิวาทคนจนกว่าทำคนรวยกว่าหลักเป็นยังไงคนที่รวยกว่าไปทำคนที่จนกว่ามันเป็นยังไงอย่าไปสับสนว่ามันต้องเป็นระหว่างชนชั้นเท่านั้นไม่จำเป็นบางทีในชนชั้นเดียวกัน เขาก็มีจนกว่ารวยกว่าได้เช่นเดียวกันต่อมาคือกฎหมายเอกชนมีทั้งเช่าอสังหาริมทรัพย์เช่าปศุสัตว์ ชลประทานจ้างแรงงาน ครอบครัวแล้วก็นิติกรรมสัญญาก็ไปดูตามตัวอย่างที่ดอกเตอร์ยกให้ให้ฟังไปนะคะแล้วก็อันที่สาม กฎหมายอาญาตาต่อตาฟันต่อฟันทำอะไรเขาก็ต้องได้รับสิ่งนั้นคืนมามีข้อยกเว้นอยู่สองเรื่องลูกทำร้ายร่างกายพ่อตัดมือทิ้งกับคนรวยกว่าทำคนที่จนกว่า ไม่ต้องยอมให้เขาต่อยคืนแต่คนรวยมีสิทธิ์ที่จะขอใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ขอใช้ค่าเสียหายได้โอเคนะคะ ต่อมา เรามาขึ้นที่ไทม์ไลน์ที่สอง ไทม์ไลน์ที่สองเราสามารถสำเร็จได้ภายในสองนาทีไทม์ไลน์ที่สองคือเรื่องของศาสนาและประเพณีนิยมนี่คือหัวข้อใหญ่เรามาพูดคุยในส่วนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันก่อนจริงๆในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมันจะไปอยู่หลักๆเลยนะคือเรื่องนี้ คัมภีร์ พระธรรมศาสตร์ อ่าคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ คัมภีร์พระธรรมศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันแบบเน้นหนักในประวัติศาสตร์กฎหมายไทย ประวัติศาสตร์กฎหมายไทยนี่เพราะนั้นในส่วนของประวัติศาสตร์กฎหมายของต่างประเทศเราอาจจะไม่ได้เน้นมากเพราะเราจะไปพูดคุยกันแบบเน้นหนักเลยคือในประวัติศาสตร์กฎหมายไทย